ปาล์มสิบปีนะครับต้องใช้อาหารพืชปาล์มดีสูตรไหนแล้วก็ต้องใช้ยังไงบ้างมาฟังครับ ปาล์มสูงหรือว่าปาล์มที่เขียวแล้วนะครับหรือว่ามีอายุที่ว่าสิบปีขึ้นไปการให้ปุ๋ยหรือว่าการให้ธาตุอาหารต่างๆนะครับก็ต้องให้ปริมาณที่มากขึ้นกว่าปาล์มเล็กอยู่แล้วและถ้าใช้อาหารพืชปาล์มดีของเรานะครับใช้ต้นละสี่ถึงห้าช้อนได้เลยครับและระยะเวลาในการใช้นะครับใช้สามเดือนต่อรอบได้เลยครับแต่การใช้ในแต่ละแปลงและก็แต่ละส่วนนะครับอาจจะไม่เท่ากันและปริมาณก็ไม่เท่ากันเมื่อที่ผมบอกหลายๆคลิปแล้วนะครับการให้ธาตุอาหารกับปาล์มเราต้องให้ในปริมาณที่เหมาะสมกับปาล์มแล้วการให้ที่ว่าเหมาะสมกับปาล์มนะครับดูจากตรงไหนอันดับแรกเลยนะครับให้ดูที่ความสมบูรณ์ของปาล์มถ้าปาล์มมีการให้ทลายที่น้อยแล้วก็มีการออกดอกผู้มาเยอะเกินแล้วก็นานเกินนะครับและต้นนะครับไม่มีความสมบูรณ์เกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเข้าช่วงที่ว่าปาล์มคาดคอหรือว่าผักคอนะครับแนะนำใช้เป็นชุดหนึ่งก่อนเลยครับสิ่งแรกที่เราจะทำเลยคือการบำรุงต้นนะครับเราจะทำให้ต้นสมบูรณ์นะครับที่มากกว่าเดิมเพราะว่าการที่ปาล์มไม่ให้ผลผลิตเรามาได้เต็มที่เพราะว่าปาล์มนะครับขาดธาตุอาหารที่จำเป็นแล้วก็ได้ปริมาณที่ไม่เพียงพอเราก็เลยต้องเติมส่วนที่ปาล์มขาดเข้าไปนั่นเองครับเมื่อปาล์มได้รับธาตุอาหารที่เพียงพอแล้วนะครับการสร้างดอกการสร้างทลายก็จะเป็นไปได้ดีแล้วก็สมบูรณ์ขึ้นในช่วงนี้นะครับตอนนี้เลยผมเจอปัญหานี้เยอะมากๆคือปาล์มขาดคอต้องทำยังไงดีต้องดูแลมันพืชดีผมจะตอบแบบสรุปสรุปเลยนะครับพี่ๆดูแลปาล์มมาก่อนหน้านี้ดีแค่ไหนครับถ้าการดูแลปุ๋ยมาไม่ดีก็ปกติครับ ปาล์มก็ให้ผลผลิตเรามาไม่ดีเหมือนกันซึ่งถ้าว่าแก้ปัญหาอย่างไงนะครับ เราก็ใส่ปุ๋ยให้เพียงพอนั่นเองครับเลยจากการส่วนให้มีความชื้นที่ดีที่สุดก็พอครับแต่อาหารพืชปาล์มดีของเรานะครับจะช่วยในการฟื้นต้นปาล์มได้เร็วมีธาตุอาหารที่ครบที่ปาล์มจำเป็นต้องการอยู่ในถุงเดียวนี้แหละครับใช้ได้ตั้งแต่รองก้นลุ่มไปจนถึงปาล์มแก่ส่วนซูซ่อนะครับจะเป็นตัวชี้ช่วยเปิดตาดอกช่วยผสมเกสรตัวเมียได้ดีขึ้นและช่วยน้ำหนักช่วยให้ทลายที่มีอยู่แค่ต้นนะครับช่วยให้น้ำหนักดีขึ้น แน่นพ้นตึงค่ายได้น้ำหนักดีแน่นอนซูซ่อก็ใช้งานเหมือนกันครับแต่ต้องใช้ในกรณีที่ต้นปาล์มสมบูรณ์เท่านั้นเอาเป็นว่าการดูแลปาล์มนะครับไม่ใช่เรื่องยากครับแต่เรานะครับต้องใช้ตรงตรงความต้องการของปาล์มนะครับผมบอกเลยว่าปาล์มดีช่วยให้ปาล์มดกแน่นอนครับ